สื่อมวลชนอุดรธานีและหนองบัวลำภูร้องศูนย์ดำรงธรรมอุดรธานีขอให้ตรวจสอบ สี่ ประเด็น กลุ่มผู้สื่อข่าวจากอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำภูได้เข้าพบนายณัฐพงษ์คำวงปินและนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีผอ.ปปช.ประจำจังหวัดอุดรธานีและประธานชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอุดรธานีเพื่อให้สพม.อุดรธานีตรวจสอบใน สี่ ประเด็นเรื่องการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลที่สอบแข่งขันได้เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สื่อมวลชนได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองของผู้เข้าแข่งขันในการสอบซึ่งผู้สอบได้ติดสำรองในกลุ่มสาระการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆและสังเกตเห็นว่าโรงเรียนหนองหานวิทยาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเรียกผู้สอบได้ในลำดับสำรอง สามถึงห้า วิชาเอกสุขศึกษาให้ไปรายงานตัวในตำแหน่งว่างของโรงเรียนหนองหานวิทยาโรงเรียนเดียวถึง สาม อัตราขณะที่อัตรากำลังครูในกลุ่มสาระสุข สาระสุขศึกษาและพละศึกษาของโรงเรียนหนองหานมีอยู่แล้ว เก้า คนหากเรียกบรรจุอีก สาม คนก็จะมีบุคลากรรวม สิบสอง คนและจำนวนคาบที่สอนเฉลี่ยสอนคนละกี่คาบต่อสัปดาห์ กลุ่มผู้สื่อข่าวจึงขอให้มีการตรวจสอบเพื่อความชัดเจนเลือกและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับผู้ที่สอบได้ในลำดับสำรองในรายวิชาอื่นๆต่อไปส่วนผลจะเป็นประการใดก็ต้องแจ้งให้สื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่ง
อะไรไหมที่ทางผู้ที่เขาสงสัยเนี่ยเขาไม่เข้าใจมีอะไรเนี่ยต้องต้องรีบชี้แจง ก็ต้องรีบทำหนังสือจากผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยแจ้งไปที่ทางท่านผอเขตประเด็น ประเด็นก็ต้องก็เราก็
อยู่สโมสรโรตารี่บ้านเชียง
พี่ตุ้ม